ก็ข้อเท็จจริงก็เห็นอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องตัวบทอะไรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
เขาไม่ได้เอามาเอาความลับมาเผยแพร่
อืม
แต่เขาต้องการจะมาดูว่าไอ้หมอเนี่ย คุณทำตามหน้าที่ไหม
อืม
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุณได้ถ่ายรูปบันทึกทำตามหน้าที่ไหม
อืม
นะครับทุกอย่างตามขั้นตอนไหมมีภาพนู่นนี่ไหม
อืม
มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องความลับผู้ป่วย
อืม
มันไม่ใช่ความลับผู้ป่วยมันคือความลับของไอ้พวกเจ้าหน้าที่แล้วทีนี้ ของหมอแล้ว ผมก็บอกว่าบอกผมบอกหมอโรงพยาบาลตำรวจนะฟังผมดีๆนะ วิธีทำให้หนักเป็นเบาได้เนี่ย
ค่ะ
คือพูดความจริง
อืม
ถ้าคุณเท็จเข้าเท็จเข้าเนี่ย นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยผมเชื่อผมเนี่ย
อืม
นะครับคุณไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำเลย
เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ร้องนั่ง
อย่าว่าแต่หมอธรรมดาเอาคุณหมอเลียบเอา นู่นน่ะรองนายกเนี่ยนะครับควบคลังเนี่ยนี่ไปติดอยู่ด้วยกันนะ แต่คนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระดับหมออย่างคุณนะ นะครับคุณคิดว่าจะจะรอดก็หมอเต็มหมดอยู่ในเรือนจำ
อืม
นะครับไอ้ยศมียศพลตำรวจเอกยังติดเลย พลตำรวจโทพลเอกก็ติด นะครับรัฐมนตรีติดอธิบดีติดปลัดกระทรวงติด
ค่ะ
และพวกคุณคุณทั้งหลายเป็นใครผมอยากจะรู้
อืม หมายถึงว่าถ้าคิดว่าเป็นหมอเราจะไม่ติดคุกไม่ใช่ อ่ะ
เพราะว่าโดยจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณก็รู้เต็มอกนี่ ถ้าป่วยจริงเนี่ยนะครับแม้กระทั่งไม่รู้สอบถามรู้นี่ได้ยินมาอย่างนี้
อืม
นี่นะครับแล้วก็ชี้ไปนี่พอพวกพวกนี่ทุกคนพูดเนี่ยนะครับปุ๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมด เพราะว่า ทุกคนก็รู้เต็มอก
ค่ะ
น้ำท่วมปากรู้เต็มอกนี่ไง ชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับ ผมก็วาดหวังว่าสำนักงานอัยการสูงสุด ซึ่งเนี่ยครับปล่อยปล่อยข่าวหลุดมาแล้วคุณไม่แถลงเลย นะครับไม่ออกมาปฏิเสธเลย ต่อมาเนี่ยนะครับ ต่อมาก็ข่าวลือก็เต็มหมดแต่ทีนี้ไม่ออกมาปฏิเสธเนี่ย
ค่ะ
แต่เอาเถอะนะครับ นะครับสมมติว่าสังคมเนี่ย นะครับฝ่ายที่ ต้องการให้บ้านเมืองมันดำรงในสิ่งที่ถูกต้องนะ
อืม
ผมว่าเขาก็พยายามทำหน้าที่กันอยู่
ค่ะ
เขาก็จะได้เห็นตนเห็นตัวนะครับวันนี้ก็อาจจะมีข่าวใหม่นู่นนี่นั่นมา
อืม
แต่เชื่อผมเถอะว่า นะครับ ไม่ว่าใครทั้งนั้นไม่ว่าหน่วยงานไหนทั้งนั้น มีตังก็ไม่ได้ใช้ บ้านใหญ่ใหญ่แล้วไงก็ไปนอนนะครับ กระเบื้องสามแผ่นเหมือนกัน นะครับถามผมดิ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คือณขนาดนี้เนี่ยครับเรื่องนี้จะไปบิดเบือนอย่างไรเนี่ย มันบิดเบือนไม่ได้หรอก
ค่ะ
ความเป็นจริงมันถือว่าเป็นการกระทำไปแล้ว
ค่ะ
นะครับคือความผิดในอดีตนั้นเนี่ยนะครับคือมันสำเร็จมาแล้ว
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่เรื่องการกระทำในอนาคต
อ่า
แต่การกระทำในอนาคตที่กำลังจะปกปิดอดีตนี่แหละ
อ่า
นะครับที่จะลากเนี่ยนะครับ จะติดคุกจริงๆพวกคุณต้องรู้นะครับที่ที่อยู่ในขอบเขตทั้งหลาย
อืม
คุณไม่มีโอกาสอยู่ชั้นสิบสี่แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะอยู่ชั้นสิบสี่นะผมจะบอกให้ คุณแค่มาอาคารพยาบาลยังยากเลยผมจะบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในบ้านเมืองเรานี้เนี่ย นะครับผมก็รู้ว่ามีการพยายามทำบางสิ่งบางอย่างอยู่
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าฝ่ายดีนั่นเนี่ย นะครับเขาจะได้ทำหน้าที่อย่างแข็งแรง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบสามเนี่ย
อ่า
ซึ่งก็ มีวี่แววว่า อาจจะเกิดเหตุอุบัติเหตุนู่นนี่อีกจะเหมือนวันที่หกอีก
อืม
นะครับ เขาอุตส่าห์ไปอุดรวันที่สิบสามแล้วก็อย่าขัดศรัทธาเขาสินะครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็อยากจะบอกว่า
ค่ะ
ข่าวลือทั้งหลายเนี่ย มันไม่เป็นผลดีเลย
ค่ะ
คือแวดวงวันนี้เนี่ยนะครับมันเต็มกันไปหมด นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น นะครับถ้าทุกคนรักษาไว้ซึ่งชาติบ้านเมือง ทำในสิ่งที่ควรต้องทำและสิ่งที่ควรจะทำนั้น คือการกระทำเนี่ยนะครับในการรักษาไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรม
อืม
ซึ่งทางเจ้าตัวคุณทักษิณเองก็ประกาศว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
ก็ทำให้เคารพกันจริงๆเนี่ย
อืม
นะครับส่วนอย่างไรก็ตามนั้น นะครับ คือบ้านเมืองนี้ถ้ามันมีคนจริงกันสักอย่างเนี่ย บ้านเมืองมันไม่เพละกันอย่างนี้หรอก นะครับคือหมายความว่านี่นะครับแต่ละคนนั่นนะครับเห็นตนเห็นตัวกันทั้งนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราเองนั้น ก็มองเห็นเขาแล้วว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นะครับเรื่องนี้นะครับ มันไม่ใช่ว่าส่วนเดียวเนี่ยนะครับจัดการแล้วเนี่ยมันจะจบมันไม่ใช่มีส่วนเดียว
ค่ะ
คุณคิดเนี่ยนะครับว่าปล้นความยุติธรรมได้แล้วมันจะจบอ่ะ
อืม
มันจะจบลงตรงนั้นเลยอ่ะ
อืม
นะครับมันจะเหลืออีกหลากหลายนะคุณจะเจอของหนักกว่านี้นะผมจะบอกให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ากับคุณไปเปิดประตูให้กับอำนาจนอกระบบอีกรอบหนึ่งซึ่งเขารอเขารออยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องเจอกับประชาชนกันเสียก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ย นะครับมันก็คือความไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็อยากจะบอกว่าอย่างไรก็ตามเถอะ นะครับที่พยายามทำกันนั้น
ค่ะ
ผมวาดหวังว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับในขั้นตอนรับ
ค่ะ
นะครับอย่าให้มันผิดปกติสองครั้งติดต่อกันสินะครับเพราะว่าถ้า
อ่า
นะครับจะลากไปถึงวันที่ยี่สิบมันปัญหาก็ช่องว่างต่อกันไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม นะครับ ถ้าถ้าจะนะครับถ้าจะรับไม่รับก็ชัดกันเสียมาในขั้นตอนนี้
อ่า
เพราะเนี่ยครับมันเป็นผิดปกติที่ถามไปอัยการแล้ว
อ
นะครับซึ่งความจริงไม่ถามก็ได้นี่
ื ม อืม
นะครับเพราะว่าเลยขั้นตอนแล้วเพราะเป็นเรื่องระหว่างธีรยุทธ์กับศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ค่ะ กับศาลแล้วค่ะ
นี่วันนี้ธีรยุทธ์ก็ไปให้การเพิ่มทั้งสองที่แต่ว่ามันประหลาดเนี่ย
ค่ะ
ว่านี่นะครับ ว่าเมื่อมันมีข่าวหลุดออกมาเนี่ย แล้วทางสำนักงานอัยการสูงสุดโดยทีมโฆษกเองโดยตัวโฆษกหรือตัว อัยการสูงสุดเองนั้นเนี่ย ไม่ออกมาแถลง ในบ้านเมืองเรานั้นเนี่ยนะครับการไม่ออกมาแถลงกับข่าวลือแบบนี้
มีข่าว ค่ะ
โดยไม่มีการให้ข่าวในระหว่างการพิจารณานั้น
อืม
ผมว่านี่เป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงและถ้าเป็นแบบนั้น นะครับนี่คือการโยนหินถามทางนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามอ่ะอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้จบแค่ฉากนี้
ค่ะ
นะครับมีอีกหลายๆฉาก
อืม
นะครับและไอ้สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงก็คือว่า ความลับไม่มีในโลกไง
อืม
นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดผมวาดหวังกันว่า ข้อนี้นะครับในข้อที่หนึ่งของคำร้องของธีรยุทธ์นะ
ค่ะ
นะครับจะทำให้ทุกฝ่ายต้องสดับตับฟัง
ค่ะ
ต้องคิดว่าคุณจะเลือกอะไร
อ่า
นะครับจะเลือกความถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับหรือว่าจะเลือกอะไร
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเลือกอะไรผมไม่ต้องถามว่าเลือกอะไรแต่ว่าปัญหาคือว่า ต้องการอย่างนั้นจริงอะ
อืม อ่ะ ก็ คือตอนนี้อย่าเพิ่งไปโฟกัสที่ปปชอย่างเดียวนะคะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญ วันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน รอดูว่าสุดท้ายแล้วจะรับคำร้องหรือเปล่า หรือจะเลื่อน หรือจะแบบไหนอย่างไร จริงๆมีคำหนึ่งที่อยากถามคุณจตุพรว่าตั้งแต่คุณทักษิณกลับมานี่คุณจตุพรเห็นคนจริงในประเทศไทยบ้างหรือยังโดยเฉพาะในส่วนงานที่ต้องรับผิดชอบให้ทุกอย่างอยู่ในครรลองคองธรรมเนี่ยค่ะ
เนี่ยสภาพเหมือนพวกไปชี้แจงคณะกรรมาธิการชุดของโรมอ่ะ
อืม
เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับละอะไรละอะไรไม่รู้เรื่อง
<laughs>
ไปไหนมากินข้าวแล้ว
ค่ะ
กินข้าวแล้วยังเพิ่งไปนู่นมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ทั้งนั้น
อืม อืม
นะครับ เราอยู่ในท่ามกลางความผิดปกติเนี่ยนะครับในบ้านเมืองแต่อย่างไรก็ตามเถอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ผมก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่า
ค่ะ
บ้านเมืองนี้ถ้ามันเลวนำเนี่ยนะครับจนกระทั่งหาดีไม่ได้เนี่ยเราคงจะไม่ได้อยู่มานานขนาดนี้เราประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะผมเองก็เห็นอาการผิดปกติ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าบางสื่อบางสำนักไปบันทึกเทปผมเรียบร้อยมีไอ้คนสำคัญเนี่ยนะครับโทรไปให้ระงับเนี่ยเห็นไหม นะครับผมก็บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ
นะครับผมก็นั่งพูดตรงนี้ได้หรือตรงไหนพูดได้ผมก็ไปพูดแต่เพื่อจะบอกว่ามีอาการ
อืม ค่ะ อ่า
เถียงไม่ได้แล้วก็ใช้วิธีปิดซะเลย
ปิด อืม
นะครับแต่ว่าผมบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายก็ต้องช่วยในการเผยแพร่
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่วยกันหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อที่ได้
นะ ช่วยกัน นะครับช่วยกันกระจายช่วยกันนะครับ
ให้ข้อมูล
รายการนี้เราก็พูดอยู่แล้วไม่มีลิขสิทธิ์พี่น้องนำไปเผยแพร่สื่อมวลชนต่างๆนำไปใช้เลย
ค่ะ อืม
นะครับเรื่องนี้ก็ดูกันนะครับทีละตอนนะครับดูตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องของอัยการสูงสุดเราคงจะเห็น
เริ่มต้นสัปดาห์ไปเลย
นะครับวันวันพุธก็ดูดูอาการแต่ว่าข่าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวลือที่ถูกปล่อยในชั้นอัยการเนี่ยแล้วไม่ปฏิเสธอ่ะ
อัยการ ค่ะ
มันเข้าข่ายน่าสงสัยอย่างยิ่งแต่ว่าเอาเถอะ นะครับผมจะดูว่าในเรื่องข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเขียนยังไง
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ก็มองในแง่ดีไว้คุณผู้ชมว่าที่ไม่มีการออกมาแก้ข่าวเพราะถูกกำชับไว้ว่าห้ามให้ข่าวต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใด
ไม่ใช่แต่ว่าต้องปฏิต้อง
<laughs> มันมีข่าวท้าย
มันเมื่อข่าวหลุดมาเนี่ย
ค่ะก็ต้องพูด
คุณต้องพูดไม่ไม่ใช่บอกอ่า
อืมแต่นี้ไม่พูดเลย
นะครับเพราะว่าบอกว่าไม่ไม่ใช่เป็นเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นเรื่องระหว่างการพิจารณาต้องพูดดิ
อืม อืมแต่นี้ไม่พูดเลยเหมือนจงใจปล่อยข่าวชิ้นนี้ออกมา
มันไม่ใช่เรื่องใครจงใจปล่อยไม่จงใจปล่อยแต่ว่าโดยหลักเนี่ยมันผิดผิดวิสัยไง
ค่ะ อืม
นะครับคุณก็มีปากมีกระบอกเสียงเนี่ย
ค่ะ
นะครับและอยู่ในเรื่องการพิจารณาเพราะมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
อืม
นะครับ และกระบวนการยุติธรรมเนี่ยครับถ้าทำทำลายตัวเองซะเองเนี่ย
ค่ะ
และประชาชนเขาจะมีที่พึ่งที่หวังอย่างไง
อืม
นะครับมันให้ปล่อยให้เสื่อมกันทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเมืองกันยังไง
ค่ะอ่ะ ทีนี้เกาะกูดพูดหน่อยไหมคะหรือว่ายกไปอ่าประเด็นเกาะกูดก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าเริ่มมีการลุกคืบของทางฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะพปชรที่เมื่อวานนี้ก็ได้ไฟเขียวจากลุงป้อมนะคะหรือว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรและมาในวันนี้พปชรก็แถลงอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของสภาพ
ก็พูดพูดดิพูดดิ
เอ็ม โอ ยู ที่ถือว่าเป็นสัญญาข้อตกลงเนี่ยมันอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านสภาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นายกออกมาเอ่ยอ้างบอกว่าเอ้ยมันจะไปยกเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้เดี๋ยวเขาจะไปฟ้องวันนี้เสียงนายกก็อ่อยๆอยู่เหมือนกันว่ามันก็คือก็เหมือนไปคุยตกลงกับเพื่อนไว้ว่าจะทำแบบนี้แต่ถ้าไม่ทำก็ต้องไปคุยกันก่อนไหมลักษณะแบบนั้นนะคะอ่ะ
คือเรื่องนี้อย่างไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
คือปกติเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับเนี่ย นะครับ ซึ่งโดยเฉพาะห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยคนละมาตรากัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับห้าศูนย์ก็หนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ
นะครับหกศูนย์รู้สึกจะหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ย